ปีโป้ เอาไหมนะ ปีโป้ อุ้ย ไหนกินกินยังไงปีโป้กินยังไง ปีโป้ ปีโป้ งานไม่จับไม่จับ น้องชูกินอะไรนะกิน ปีโป้ ปี โป้ น้องชูกินอะไรนะ เออปีโป้ ปี โป้ เอออ่ะพูดสิน้องชูกินอะไรนะ ปีโป้ น้องชูกินอะไรนะโอ้ย
ไม่เขาละ
หุย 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 ปีโป้ ระวังเข้าคอ น้องชูกินอะไรนะ ปีโป้ โอเคพอละ